One, two, three, come on. Come on, come on.
สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ ก็มาพบกับครูยี่อีกแล้วนะคะ ในรายวิชาสุขศึกษานะคะ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ สิบสี่ แล้วนะคะ มีใครที่ยังไม่ได้เคลียร์งานเก่านะคะ ครูก็อยากจะให้นักเรียนนะคะ รีบๆเคลียร์งานนะคะ เพราะว่าอีกไม่กี่สัปดาห์นะคะ เราก็จะปิดเทอมหนึ่งแล้วนะคะ ถ้าหากนักเรียนไม่รีบเคลียร์งานนะคะเราก็จะไม่มีคะแนนเก็บนั่นเองนะคะ ครูก็อยากจะให้นักเรียนรีบๆเคลียร์งานนะคะ เพื่อที่เราจะได้มีคะแนนเก็บแล้วก็ได้เกรด สี่ แบบสวยๆนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ ครูยี่จะพานักเรียนนะคะ ไปเรียนรู้เรื่องอะไรนะนะคะ เราไปติดตามกันเลยค่ะ
เลือดถูกบีบให้ไหลไปตาม artery to capillary เลือดซึมผ่านที่ capillary ไปเลี้ยงเนื้อเยื่อต่างๆ เลือดจะไหลเข้าเส้นเลือด vein ทาง inferior and superior มันรับเลือดเสียมาจากร่างกาย เลือดเดินทางต่อมาที่หัวใจ จะเป็นเช่นไร เลือดเสียก็เข้า right atrium ไง หัวใจห้องแรก ผ่านลิ้นหัวใจที่ชื่อว่า tricuspid ที่คอยกันปิดระหว่างผนังของหัวใจ ที่ right atrium และ right ventricle ไง เลือดจะไหลผ่าน pulmonary valve เข้าสู่ pulmonary artery นำเลือดไปปอดทะเลเป็นแก๊สสักที จากนั้นแล้วก็ไหลกลับเข้าสู่หัวใจ ต่อจากนั้นก็ผ่าน pulmonary vein เข้าสู่ left atrium ที่ห้องเล็กๆไง พอมันบีบตัวเลือดก็จะไหลเข้าไป เข้าสู่หัวใจห้อง left ventricle ไง อยากจะบอกให้เธอได้รู้ใจ ที่จริงนั้นต้องผ่านอีกหนึ่งลิ้นไป คือ bicuspid ที่คอยกันลิ้นหัวใจ ถ้าขาดมันไป เลือดจะไหลกลับเข้าสู่หัวใจ ห้องบนซ้าย จากนั้นมันก็เตรียมลำเลียงเลือดเข้าไป เข้า aorta ซึ่งมีลิ้น aortic semilunar กันเลือดไม่ให้กลับไป แล้วต่อจากนั้นก็นำเลือดนี้เลี้ยงร่างกาย ก็ยังคงมีสิ่งที่เกี่ยวกับหัวใจ มี pericardium ยมของหัวใจ จะบอกต่อไปว่ามีเส้นเลือดรอบหัวใจ มีทั้ง right coronary artery และยังมี left coronary artery ช่องว่างระหว่างอก intercostal space ใหญ่ มากเพียงไหนเราคงต้องจำให้ได้ มองกันให้ดีเธอก็คงจะรู้ Median capital เว้นไว้เจ้าเลือดใหญ่ และยังคงมีที่ใช้วัดความดัน Brachial artery ไว้วัดความดันที่แขน Common carotid artery คำชีพจร และเธอพร้อมจะลองคำดูไหม จะบอกเอาไว้ ระบบหัวใจไม่ยากเลยจำหมดนี้เธอก็จะสอบผ่านไง ทั้งหมดนี้เราก็ต้องจำให้ได้ เรื่อง cardiovascular system มีทั้ง right coronary artery และยังมี left coronary artery ช่องว่างระหว่างอก intercostal space ใหญ่ มากเพียงไหนเราคงต้องจำให้ได้
<laughs> นักเรียนคะใน อี พี ที่ สิบสี่ นี้นะคะ เราก็จะเรียนรู้ในเรื่องของ circulatory system นะคะ หรือระบบไหลเวียนโลหิตนั่นเองนะคะ ระบบไหลเวียนโลหิตคืออะไรนะคะ ก็คือระบบที่มีการทำงานร่วมกันของหัวใจแล้วก็หลอดเลือดนะคะทำหน้าที่ในการลำเลียงขนส่งน้ำสารอาหารแก๊สออกซิเจน แล้วก็สารอื่นๆนะคะ ไปยังส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ เพื่อใช้ในกระบวนการทำงาน แล้วก็การเจริญเติบโตของร่างกายนั่นเองนะคะ อ่ะเรามาดูองค์ประกอบของระบบไหลเวียนโลหิตกันบ้างนะคะ อ่ะหนึ่งหัวใจนะคะทำหน้าที่ในการสูบฉีดโลหิตไปเลี้ยงส่วนต่างๆทั่วร่างกายนั่นเองนะคะ ซึ่งหัวใจของเรานะคะก็จะมีทั้งหมดสี่ห้องด้วยกันนะคะ ได้แก่ห้องบนขวานะคะอ่าหรือว่า right atrium นะคะ แล้วก็ห้องบนซ้ายนะคะ หรือว่า left atrium นะคะ แล้วก็ห้องล่างขวานะคะ right ventricle นะคะ แล้วก็ห้องล่างซ้าย left ventricle นะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีลิ้นหัวใจนะคะ คั่นกลางนะคะ ระหว่างห้องข้างบนกับห้องข้างล่างนะคะอ่า ข้างขวานะคะก็จะคั่นกลางอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนข้างซ้ายนะคะ ก็จะคั่นกลางอยู่บริเวณนี้นะคะ ตรงลิ้นหัวใจตรงนี้นะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ องค์ประกอบที่สองนะคะของระบบไหลเวียนโลหิตนะคะ ก็คือโลหิตหรือเลือดนั่นเองนะคะ ซึ่งมีส่วนประกอบดังนี้นะคะ หนึ่งนะคะก็คือเม็ดเลือดแดงนะคะ เป็นเม็ดเลือดที่มีจำนวนมากที่สุดนะคะ มีฮีโมโกลบินนะคะ ที่ทำให้เม็ดเลือดเนี่ยมีสีแดงนะคะ มีหน้าที่รับแก๊สออกซิเจน จากปอดไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆนะคะ แล้วก็นำแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยกลับไปฟอกที่ปอดนั่นเองนะคะ สองนะคะก็คือเม็ดเลือดขาวนะคะ นักเรียน เม็ดเลือดขาวเนี่ยมีขนาดใหญ่กว่าเม็ดเลือดแดงนะคะทำหน้าที่กำจัดเชื้อโรคสร้างภูมิต้านทานโรคให้ร่างกายของเรานั่นเองนะคะ สามนะคะก็คือเกล็ดเลือดนะคะ เกล็ดเลือดเนี่ยมีหน้าที่สำคัญในการช่วยให้เลือดแข็งตัวนะคะ แล้วก็หยุดไหลเมื่อเกิดบาดแผลนะคะ โดยจะรวมตัวกันนะคะ เป็นก้อนแข็งนะคะ ปิดบริเวณหลอดเลือดที่ถูกตัดหรือฉีกขาดนะคะทำให้เลือดหยุดไหลนั่นเองนะคะ เมื่อเราสังเกตไหมคะ เมื่อเราเป็นแผลนะคะ แล้วเลือดไหลนะคะ เลือดเนี่ยก็จะ แข็งตัวนะคะอ่ะ ต่อไปนะคะ องค์ประกอบที่สามนะคะ ก็คือโล หลอดโลหิตหรือหลอดเลือดนะคะ มีสามชนิดนะคะนักเรียนอ่ะ ก็คือหนึ่งนะคะ ก็คือหลอดเลือดแดงนะคะ หลอดเลือดแดงเนี่ยเป็นหลอดเลือดที่นำเลือดดีนะคะ ออกจากหัวใจ นะคะ หรือว่าห้อง right อ่าห้อง left ventricle นะคะ ส่งต่อไปยังหลอดเลือดฝอยนะคะ เพื่อเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนั่นเองนะคะ อ่ะต่อไปนะคะสองก็คือหลอดเลือดดำนะคะ หลอดเลือดดำเนี่ยเป็นหลอดเลือดที่รับเลือดเสียนะคะ จากหลอดเลือดฝอยนะคะ ที่มาจากส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ กลับเข้าสู่หัวใจห้อง
ห้องล่างซ้าย
บนขวานะคะ หรือว่า right atrium นะคะ เพื่อส่งไปฟอกที่ปอดนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะก็คือหลอดเลือดฝอยนะคะ หลอดเลือดฝอยเนี่ยเป็นหลอดเลือดที่มีขนาดเล็กมากๆนะคะ เชื่อมต่อระหว่างหลอดเลือดดำกับหลอดเลือดแดงนะคะทำหน้าที่ลำเลียงเลือดดีนะคะ รับส่งต่อจากหลอดเลือดแดงไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย แล้วก็รับเลือดเสียที่ร่างกายไม่ต้องการนะคะ กลับเข้าสู่หลอดเลือดดำนะคะอ่าก็คือ ทั้งรับแล้วก็ทั้งส่งนั่นเองนะคะ รับเลือดเสียแล้วก็ส่งเลือดดีไปเลี้ยงส่วนต่างๆนั่นเองนะคะ เลือดฝอยนะอ่ะ อ่า หลอดเลือดแดงนะคะ และหลอดเลือดดำนะคะ จะแทรกในเนื้อเยื่อต่างๆ ทั่วร่างกายของเราเลยนะคะ เหมือนในรูปเลยนะคะนี่อ่า นะคะ หลอดเลือดนะคะ ก็จะเต็มนะคะ สีแดงนะคะ ก็คือหลอดเลือดแดง ส่วนสีน้ำเงินแทนหลอดเลือดดำนั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นเล็กๆๆๆแขนงเนี้ยก็คือเขาเรียกว่าหลอดเลือดฝอยนะคะ นักเรียน อ่ะต่อไปนะคะเรามาดูการทำงาน ของระบบไหลเวียนโลหิตนะคะอ่าซึ่ง ระบบไหลเวียนโลหิตนะคะ หัวใจของเราก็คือมีสี่ห้องใช่ไหมคะ ห้อง บนขวานะคะ right atrium นะคะ ก็คือจะรับเลือดเสียนะคะ จากส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ จากหลอดเลือดดำแล้วก็ส่งต่อให้กับหัวใจห้องล่างขวานะคะ ก็คือ right ventricle นะคะ รับเลือดเสียจากหัวใจห้องบนแล้วก็จะส่ง ไปฟอกที่ปอดนะคะอ่ะก็คือตามลูกศรนะคะ ส่งฟอกไปที่ปอดนะคะ นักเรียน จากนั้นนะคะ ปอดก็จะส่งเลือดเข้าสู่หัวใจห้องบนซ้ายนะคะ หรือว่า left atrium นะคะ รับเลือดดีจากปอด แล้วก็ส่งต่อให้หัวใจห้องล่างซ้ายนะคะอ่าหรือว่า left ventricle นะคะ left ventricle เนี่ยก็จะรับเลือดดีจากหัวใจห้องบนซ้ายนะคะ แล้วก็ส่งไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนั่นเองนะคะ นักเรียนจำไว้เลย ขวาร้ายซ้ายดีนะคะ ขวาก็คือรับเลือดเสีย ส่วนซ้ายก็คือรับเลือดดีนะคะ อ่ะนะคะครูก็มีคลิปวิดีโอนะคะนักเรียนมาให้นักเรียนดูนะคะเกี่ยวกับการทำงานของระบบไหลเวียนโลหิตนะคะมาให้นักเรียนดูถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
กัน สุดยอดไหม ห้องบนขวาหนึ่งในสี่ห้องของห้องหัวใจ ใหญ่โตใช่ไหมล่ะ นั่นเพื่อนเรา เขาก็ไปทำงานส่วนบนของร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นศีรษะ แขน จากเส้นเลือด superior vena cava เห็นแล้วคงจะเหนื่อยเหมือนกันแล้วนะ <laughs> ทางนี้กันดีกว่า อ๋อ นี่คือลิ้นสามแฉก หรือที่เรียกว่าลิ้นไทรคัสปิด เราจะผ่านมันไป รีบๆกัน เดี๋ยวไม่ทันการ กล้ามเนื้อสานกันแปลกดีเนาะ ห้องล่างขวาเนี่ย เฮ้ดูนั่นสิ หัวใจใกล้จะบีบอีกครั้งแล้ว เอาขยันกันหน่อย ใกล้จะถึงถุงลมปอดแล้วนะ ไปรับออกซิเจน แล้วขับถ่ายของเสียกันเอาพร้อมกันหรือยัง ฮึ
หมอหนึ่งเรียกพอสองพบสิ่งแปลกปลอมมาจัดการด่วน
มันแล้วมันแล้ว เดี๋ยวเราจัดการเอง
อดทนกันหน่อยนะเด็กๆ
ว้าว สวยงามจริงๆ สดชื่นมากเลยอ่ะ
ฮะ หัวใจกำลังเต้นแรง แสดงว่ามีเหตุฉุกเฉิน ต้องการเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆ ไม่งั้นทุกอย่างจะตายไป เร็วเข้า เล่นเอาซะเหนื่อยเลยนะ ถึงสักที หัวใจห้องบนซ้าย อ่า เพื่อนเรา เขามาจากปอดซีกซ้าย
ว้าวน่ารักจังเลยอะ
นี่นะ ห้องล่างซ้าย แข็งแรง และทรงพลังมากที่สุด เหนียว และมีพลังมากกว่าห้องล่างขวาเจ็ดเท่าเลยนะ มันจำเป็นต้องสูบฉีดเลือดไปส่วนต่างๆของร่างกาย เราจะไปส่วนล่างของร่างกาย อาจจะเป็นท้อง ตับ ม้าม ลำไส้ และขา โดยผ่านเส้นเลือดอาร์เทอรี ซึ่งเป็นเส้นทางที่เราจะออกไปจากหัวใจนะ นี่ก็หมดเวลาของข้าแล้วนะ เม็ดเลือดแดงมีชีวิต เก้าสิบ วัน มากสุดก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันเท่านั้นแหละ เราจะไปตายที่ตับและม้าม ไม่ต้องกลัวหรอก เราจะเกิดมากกว่า สองล้านเม็ดทุกๆวินาที โชคดีกันล่ะ
หัวใจเป็นกล้ามเนื้อไม่ได้อยู่ใต้อำนาจบังคับของสมอง ขนาด สิบคูณสิบห้า เซนติเมตร หนัก สามร้อย กรัม ไหลเวียนเลือด ห้า ลิตรต่อนาที แปดพัน ลิตรต่อวัน อัตราเต้นปกติ เจ็ดสิบสอง ครั้งต่อนาที เลือดประกอบด้วยของแข็ง ของแข็งมีเม็ดเลือดขาว เกล็ดเลือด และเลือดแดงเป็นส่วนประกอบ ส่วนของเหลว มีพลาสมา มีน้ำถึง เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นส่วนประกอบ ที่เหลือเป็นสารต่างๆ
ฮะเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ดูแล้วเข้าใจมากขึ้นไหมว่าการทำงานของระบบไหลเวียนโลหิตเนี่ยเขาทำงานยังไงนะคะอ่ะ อ่ะเรามาดูวิธีการดูแลรักษาระบบ ไหลเวียนโลหิตในการทำงานตามปกตินะคะ อันนี้นะคะครูขอแก้นะคะอ่าพิมพ์ตกนิดนึงนะคะอ่ะมาเริ่มกันเลยค่ะ ก็คือหนึ่งนะคะ ออกกำลังกายนะคะสม่ำเสมอนะคะ โดยเลือกกิจกรรมที่เหมาะสมกับร่างกาย แล้วก็ไม่ควรหักโหมนะคะ อย่างเช่น การออกกำลังกายแบบแอโรบิกนะคะ สองนะคะ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ช่วยบำรุงเลือดนะคะ อย่างเช่นพวกตับเครื่องในสัตว์นะคะ ไข่แดง ผักใบเขียวต่างๆนะคะ หลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูง เพราะเสี่ยงต่อการเกิดหลอดเลือดอุดตันนะคะ เพราะไขมันเนี่ยจะไปอุดตรงหลอดเลือดเรานะคะอ่ะสามนะคะ ก็คือดื่มน้ำอย่างน้อยนะคะ วันละ หกถึงแปด แก้วนะคะ เพื่อให้เลือดเราเนี่ยไหลเวียนได้ดีนั่นเองนะคะ อ่ะสี่นะคะ ปฏิบัติตนด้วยความไม่ประมาทนะคะ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุนะคะอ่ะ สรุปนะคะ ระบบไหลเวียนโลหิตเนี่ยเปรียบเสมือนระบบขนส่งของร่างกายเรานะคะ ที่ลำเลียงเลือดแล้วก็สิ่งที่เป็นประโยชน์ไปเลี้ยงส่วนต่างๆ ทั่วร่างกายนั่นเองนะคะ การดูแลรักษาระบบไหลเวียนโลหิตให้ทำงานเป็นปกตินะคะ จะทำให้อวัยวะส่วนอื่นๆของร่างกายเราเนี่ยทำงานได้ดีด้วยนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะก็หมดแล้วนะคะ เนื้อหาที่ครูยี่จะสอนนะคะ ไม่เยอะนะคะ แล้วก็ไม่ยากใช่ไหมคะครูก็หวังว่านักเรียนจะเข้าใจนะคะอ่ะเรื่องนี้มันจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากนะคะ แล้วก็มีศัพท์ภาษาอังกฤษค่อนข้างเยอะจริงๆนะคะอ่ะ วันนี้นะคะก็หมดเวลาแล้วเนาะอ่ะก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะจากกันนะคะ นักเรียนก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ครูนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูหน่อยนะคะอ่าวันนี้นะคะครูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Sorry ass D J.